สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีนะฮะวันเสาร์แบบนี้ต้องพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการมาลัยไฟเตอร์
ตกใจคุณผู้ชม สวัสดีครับแหมเห็นผมนะฮะวันนี้นะครับกับรายการ X-Ray เอ็กซเรย์นี่ก็จะพาท่านซอกซอนไปทุกซอกทุกมุมเพื่อไปพบกับเบื้องหลังเบื้องลึกของคนที่จะมาคล้องมาลัยหรือว่าจะเป็นนักร้องที่จะมาเรียกแขกให้มาคล้องมาลัย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมนายเชาเชานอนดึกพรรคมาลัยไฟเตอร์ วันนี้นโยบายของเราใครที่เห็นด้วยกับมาลัยไฟเตอร์กับฟิวเจอร์ชัคขอให้ยกมือขึ้น
โยโย
ยกมือขึ้น
โย
ที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะสองท่านนี้ก็คือแขกที่จะมาคล้องมาลัยของเรานะครับคนแรกนี่ที่เห็นเนี่ยหมอสุนิลครับ
หมอสุนิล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 วันนี้หมอสุนิลดีใจคุณหมอสุนิลดีใจคุณหมอสุนิลได้มาแล้วรายการนี้ วันนี้มันสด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 
อันนี้คุณอะไรฮะเชาเชาเหรอฮะ
สมจิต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 ครับสมจิตสมจิตสมจิตครับผม
อันนี้อาการมึงออกแล้วอาการมึงออกเลยสมจิต
ครับผม
ได้ยินข่าวว่ามึงก็มีรอยสักที่เดียวกับกูไหนมึงขอดูหน่อยได้ไหม
ทำไม
ไม่ใช่ตรงนั้นขอดูข้างบน
นี่ไง
โอ้
แล้วมึงของดูกู
เฮ้ย มีเหมือนกันด้วย
กูมีอะไรที่มึงไม่มี
เฮ้ยหัวนมหัวนมมี
โอ๊ ย
เป็นไงเจ็บไหม
เจ็บดิ
อย่างนี้ครับอยากจะถามว่าวันนี้มาคล้องมาลัยเนี่ยมีเกณฑ์อะไรบ้างครับ
ผมว่าอันดับแรกนะครับมีผู้หญิงไหมครับ
เอามีไหมครับ
ก็ต้องสวยครับ
ลีลาได้ไหมฮะ
ก็ต้องได้ทุกท่าครับ
แต่ผมนี่ดูหุ่นก่อนหุ่นต้องดีไง
เขามาร้องเพลงแล้วมึงดูหุ่นเขานะ
หุ่นเขาก็ต้อง
มึงจะไม่ดูเสียงมึงไม่จะฟังเสียงเขาเลยเหรอ
การยืนต้องหุ่นดีนักร้องยืนไม่ได้
เรื่องเอาต้อง อย่างนี้ไม่ได้
เสียงไม่ออก
คือเราต้องสง่าต้องสะอาดอย่างนี้ถ้าจะร้องเพลงนะ
ต้องสง่า แล้วไง
ต้องอย่างนี้
We are the champion
of the world
เพราะฉะนั้นต้องดูหุ่นและการยืนของเขาหน้าตาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จริง อ๋อ
ประมาณนี้ผมเจอปุ๊บผมคล้องพวงมาลัยทันที
<laughs> เดี๋ยวเตรียม
แสดงว่าเมื่อก่อนไปคาเฟ่บ่อยร้องพวงมาลัยนักร้อง
ใช่ผมติดนักร้องอยู่10 กว่าปี
โอ้โห
ไปเลือกที่ท่านก็บอกมา
โอ้โห
อ้วกออกมามีแต่พวงมาลัยงั้นเลย
โอ้โห
ดูท่าทางแล้วน่าจะคล้องคนเดียวกันเงี้ยเราจะทำอะไรวิธีไหนที่จะให้เขาเลือกเรา
ผมมีอยู่แล้วผมมีอะไรผมมีบริษัทที่เกี่ยวกับซุปเปอร์ด็อกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การทำฟันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่
เดี๋ยวผมจะเรียกเขามาเป็นพรีเซนเตอร์เลย เอ้ยเอาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
เขามีข้อดีกับผมตรงนี้ไงเขามีบริษัทผมมีโรงยิมมวยมีขายก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ปากช่องมีขายโรตีชาชักไปปากช่องกินฟรีเลย
นอกเหนือจากนี้นะครับสินค้าของผมนะครับใครอยากได้อะไรนะครับผมจะบอกนักร้องทุกคนเลยติดต่อที่ LINE ID @superdog ขนไปเลยฟรีๆเดี๋ยวยกให้เลย
อ้าวของผมมีไก่สดๆใครอยากกินเอาขนไปเลย
ตกลงนักร้องนี่จะไปกินอาหารก็ไปทำฟันใช่ไหมฮะเนี่ย
เราไปเปย์
ไปเปย์นะฮะ นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะฮะที่จะมาเป็นแขกคล้องมาลัยนะฮะคุณเชาเชานะฮะ
ครับผม สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับผม
สบายดีนะฮะ
สบายดี
แม่วันนี้มาเรียบร้อย แม่มันต้องมีซุกกุ๊กสมกักสมกิ้งหน่อยนะฮะแต่ธรรมดาปกติแล้วก็คืนนะครับ
คือนะฮะเคยคล้องมาลัยไหมถามจริง
เคยสิฮะ
ที่ไหนครับ
ที่คาเฟ่ฮะ
โอ้นี่คุณเข้าคาเฟ่ด้วยเหรอ
เข้าคาเฟ่ครับเคยไปดูตลกกับโจยบอยมาฮะครับผมช่วงนั้นก็เป็นนักร้องอยู่ก็โจ้ชวนไปดูตลกก็ไปวิลล่าดาราคาเฟ่
อะไรไปคล้องใครครับเนี่ย
ของนักร้องคนไหนชอบแล้วก็คล้องฮะติดมาลัยไป500
อ๋อเหรอ
1,000อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เป็นกำลังใจให้เขา
ติดใจไหม
ก็ติดใจแต่ติดลบฮะเรียบร้อยแล้วกลับบ้านทอดไข่ก้องแก้งก้องแก้งนะครับผมสุดท้ายเขากลับกับผัวเขา เรียบร้อยให้ออกประตูหลังครับ
เกิดว่าเราจะมาคล้องมาลัยในรายการนี้
ฮะ
เราจะใช้วิธีการอะไรที่คล้องมาลัย
ถ้าเป็นพี่เชานี่แน่นอนเรื่องน้ำหนักตัวต้องมาก่อน
ทำไมฮะ
ถ้าน้ำหนักเยอะกระบังลมดี เก็บลมดีปอดใหญ่เสียงต้องแน่นและทุ้มนี่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครน้ำหนักมาเนี่ยเกิน80มาเนี่ยพี่เชาซัดเลยไม่ต้องห่วงวันนี้มีไหม
นะ มีนะครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นแหละเป็นเรื่องเจอกัน
เป็นเรื่องนะฮะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าพี่เชาเนี่ยไปคล้องกับคนอื่นอย่างคุณสมจิตอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
กับหมอสุนิลอย่างเงี้ยไปคล้องด้วยกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เอาแล้วเขามีสิทธิ์เลือกพี่เชาจะเอาวิธีไหนที่จะให้เขามาเลือกเรา
ก็ด้วยเป็นเราเป็นนักร้องมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของเราเนี่ยก็คือเราจะรู้วิธีการร้องเสียงเสริงเนี่ยตัวน้องตัวโน้ตเราจะรู้คุณหมอสุนิลไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
คุณหมอสุนิลรู้เรื่องค่าจัดฟันอย่างเดียวแล้วก็รวมถึงค่ารักษาราก
เหรอ
อันนั้นเขารู้เรื่องพี่สมจิตต่อยมวยไม่รู้เรื่องนี่แรปเปอร์
เหรอไม่รู้นี่
the killer
นี
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องแรปได้เรื่องร้องได้มาอยู่ทีมพี่เชาแน่นอนชนะชัวร์ครับ
่ นะฮะชัวร์แต่ว่าตอนนี้ยังร้องเพลงได้ไหม
ยังร้องได้สักหน่อยไหมล่ะ
เอาสักนิดนึง
หนูเกิดมาถูกแมวกินหมด นี่ไง
โอ้เพลง <laughs> เพลงนี้ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่ฮะ
ครับผม
ครับผม
มาลัยพร้อม ของมาลัย
ครับคุณผู้ชมเห็นแล้วครับคนที่จะมาร้องเพลงเพื่อชิงมาลัยเราไปพบกับเขาดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่ครับผม5ท่านวันนี้มาทำความรู้จักกันนะครับว่าเป็นใครกันบ้างนะฮะท่านแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 ลักกี้ค่ะแม่ค้าข้าวมันไก่สุดแซ่บ
ข้าวมันไก่นี่ขายที่ไหนครับเนี่ย
ขายที่บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์และชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ข้าวมันไก่ร้อยเอ็ดค่ะ
ข้าวมันไก่ร้อยเอ็ดทำไมมาอยู่บุรีรัมย์ได้ล่ะครับนี่
แหมก็ทั้งหมู่บ้านหนู300-400หลังคาขายข้าวมันไก่หมดเลยหนูจะขายให้ใครล่ะคะ
กินวันละกี่จานนะเราเนี่ย
กินไม่เยอะค่ะจานเดียวเติม 4-5 ครั้งก็พอ
วันนี้มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
มีล้านให้ล้านมี10 ล้านก็ให้10 ล้านเหมือนกันค่ะความมั่นใจ
แล้วเราจะเอาเสน่ห์อะไรที่จะไปดึงดูดแขกที่จะมาคล้องมาลัยเรา
สวยให้5มันน่าเกินต้านค่ะ
นี่ ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างได้นิดนึง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ เขาเรียกว่าใช้เครื่องรางของขลังในการที่จะเรียกแขกเหรอ
สวย50ดวง50มูเตลูอีก 1,000 หนูได้แน่นอนค่ะ
อย่าบอกนะว่าวันนี้ลักกี้มูอ่ะมูเหรอลูกวะ
อันนี้สายมูเตลูหรือมูกระทะมูกระทะลูก
ครับผมชาบูมูกระทะค่ะ
ชาบูหมูกระทะ
วันนี้มั่นใจมาก
100% ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกเราเราจะทำไงดี
หนูจะไปเผาบ้านเขาค่ะ
แม่
ไม่จ้าไม่เลือกก็คือไม่เลือกค่ะอยู่ที่ดวงแล้วค่ะ
แต่เราคิดว่า
เลือกแน่เพราะหนูสวยปัวปัวปัว
นี่ท่านที่สองครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับแทนอนุกูลนะครับ ลูกค้าข้าวมันไก่ร้านนั้นแหละครับผม
อยู่ที่ไหนฮะ
มาจากขอนแก่นครับ
มาจากขอนแก่นแต่ว่าไปกินที่บุรีรัมย์
แม่ครับ
แม่น
ได้ข่าวว่าแซ่บก็เลยนำไปกินครับ
แซ่บนี่ข้าวมันไก่หรือเขาครับ โอ้สตันไปสักหนึ่งวิ
เอาไปหลังไมค์ดีกว่า เกรงใจ
เกรงใจอ๋อเกรงใจนะฮะ ตอนนี้แทนทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้แทนเองก็เป็นฟรีแลนซ์นะครับผมก็ที่ผ่านมาก็รับงานเบื้องหลังซะเยอะ ปีนี้ก็รู้สึกอยากขยับมาทำงานเบื้องหน้าแล้วก็เริ่มหันมารับงานเบื้องหน้าครับ
เบื้องหลังทำอะไรเบื้องหลัง
เบื้องหลังก็จะมีพวก สอนใช่ครับแล้วก็มีกากแล้วก็ ไม่เอาสิ
ไม่เอา
ก็มีเขียนบทละครให้พวกค่ายเพลงกำกับ ซีรีส์ครับก็มีสอน acting ด้วยกับทีมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเหมือนเป็นครีเอทีฟ
แล้วมีอาชีพเสริมอีกไหมครับ
เคยทำแบบเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารครับ Grab ด้วยแล้วก็มีแบบพวกรับต่อเติมบ้านอะไรเงี้ยครับทำฉากละครเวทีอะไรเงี้ยครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเล่นบทหมอฟันได้ไหมวะ
สวัสดีครับผมหมอนี่เลยโย่
วันนี้จะเอาเสน่ห์อะไรที่จะดึงดูด
น่าจะความเป็นตัวเราเองแล้วก็ความเป็นเด็กอีสานครับความเป็นลูกอีสานมาสู้พี่ๆแล้วก็ทุกคนครับผม
ครับผมวันนี้ใช้เพลงช้าหรือเพลงเร็วเนี่ย
วันนี้ใช้เพลงเร็วครับ
เพลงเร็วนี่ต้องเต้นได้ดิครับไหนลองทดสอบการเต้นสักหน่อยดิ
เต้นแห้งๆเลยเหรอครับมีใครร้องให้ไหมครับ
มีฮะร้องให้
มีไงลักกี้ร้องให้
อ้าวนี่ <laughs> คือนึกเนื้อ
นึกเนื้อนึกเนื้อ
นึกว่าจะร้องเพลงอะไร
ใช่ใช่
แม่
เร็วไง
โยนมาไม่ได้แบบว่าดูเพื่อนเลย
เอาไว้โชว์หน้าเวทีดีกว่าครับให้กรรมการได้เห็น
เอาไว้โชว์หน้าเวที ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกเราล่ะ
ก็ คงต้องกลับบ้านนะ
โอ้โหดูเศร้าเลยทุกผู้ชมอย่างนี้คุณผู้ชมจะไม่เลือกเขาได้ยังไงนะโอ้โห
กลับบ้านเนี่ยแล้วผมขับรถมาจากขอนแก่นผมขับรถมา6
น้ำตานะฮะ
ชั่วโมงอ่ะ ไม่เลือกผมอ่ะ
ดราม่าโอเคครับดราม่าไปก่อนฮะ มานี่ท่านที่3นะท่านที่3ครับผม
สวัสดีค่ะ ลูกเต๋าค่ะ เป็น Customer Support ค่ะ
Customer Support
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรนะ Customer
อยู่ในเป็นตลาดวงการคริปโตเคอเรนซีค่ะ
แล้ววันนี้นะครับวันนี้เอาเสน่ห์อะไรที่จะมายั่วยวนกรรมการในการที่จะมาคล้องมาลัยเรา
ค่ะ เป็นยั่วยุแทนได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
<laughs> ก็คือน่าจะเป็นแบบความแบบร่าเริงสดใสแล้วก็แบบ สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าเพิ่งเป็นหมอสุนิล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 
พี่วิลลี่ครับ
ครับผม
ผมกับพี่สมจิตได้ปรึกษากันแล้ว
ครับผม
ห้ามไม่ไหวจริงๆครับห้ามไม่ไหวจริงๆครับ
คือถ้าภาษามวยบอกว่าเอาไม่อยู่
ความสนุกสนานอะไรตัวเรามีใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็พยายามปลุกอยู่ค่ะ
ปลุกอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้
แล้วปลุกยังไงปลุกยังไง
มันกำลังแบบหลับอยู่ใกล้แล้วค่ะ
นี่ครับท่านที่4ครับนี่น้องแจ่มน้องแจ่ม
สวัสดีค่ะแจมค่ะสาวอุบลสาวหมอลำค่ะ
ค่ะ สาวหมอลำ
เป็นหมอลำ
ผมเป็นหมอฟันครับ
สาวหมอลำมีลูกเล่นอะไรครับที่จะยั่วยวนให้กับคณะกรรมการหรือว่าแขกที่จะมาคล้องมาลัยเราเลือกเราครับ
วันนี้เป็นสไตล์หวานๆนะคะแต่ก็มีแบบเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ตุ้ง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  คิดว่าลีลาท่าทางเราจะดึงดูดได้
ลุ้นค่ะ <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
รู้ไหม
คือน้องได้หน้าสวยบุคลิกดีอ่ะมันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว แล้วแมวมองเราบอกเลยนะมันไม่ฟังเสียงร้องหรอกมันดูแต่ท่า ถ้าท่าหนูสาวได้ขนาดเนี้ยยังไงก็โดนเลือก
ผมเป็นนักร้อง
หมอลำซิ่งนี่เป็นมานานยังฮะ
เป็นตั้งแต่อายุ13ค่ะ
แล้วจะหายเมื่อไหร่ครับ
ไม่หายค่ะตายก็ยังเป็นผีหมอลำอยู่ค่ะชอบ <laughs> ชอบหมอลำมาก
ชอบหมอลำเนาะ อันนี้เป็นมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลยป่ะ
เป็นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่คุณปู่คุณย่าค่ะ
อ๋อคุณปู่ย่า
สืบทอดมาเรื่อยๆเรา
สั่งสอนกันมา
ค่ะก็เลยซึมซับมาเรื่อยๆค่ะ
ครับผมนี่ฮะท่านต่อไปนะครับคุณเสกครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหเสียงหล่อ
รักทุกคนครับ
รักทุกคน
รักทุกคนครับ
นอกจาก
ตัวเองครับไม่รักครับ
<laughs> ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ปัจจุบันรับราชการอยู่ครับอยู่กองดุริยางค์ทหารเรือครับ
แหมพูดกันเหมือนกระซิบกันนะครับ
ครับ พูดดังไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวข้างบ้านได้ยินครับ
ว้าย นะฮะโอเคครับตอนนี้เป็น
ข้าราชการประจำครับ
ข้าราชการประจำนะครับก็วันๆนึงก็เล่นดนตรีซ้อมดนตรี
ใช่ครับ
แต่วันนี้ก็มั่นใจดีครับ
มั่นใจครับ แต่ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่มั่นใจแน่นอน
เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากคุณคือคนที่มีความสามารถเอาแค่นี้ก่อนนะลองนึกดูร้องก็ได้เล่นดนตรีก็ได้ถ้าคุณปั้นเขาเนี่ยยังไงเขาก็ดังใครเลงไว้บ้างใครเลงไว้บ้าง
ผมเลงไว้เลย
ผมเลงไว้
มั่นใจแน่นอนเพราะว่าเป็นอาชีพของเราอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ครับผมและอะไรที่จะเป็นเสน่ห์จริงๆที่แบบว่า ให้แขกรับเชิญที่จะมาคล้องมาลัยนี่แบบว่าอึ้งทึ่งไปเลยนอกจากการที่เราเล่นดนตรี
ผมชอบพี่เบิร์ดมากครับผมอยากจะบอกว่าพี่เบิร์ดรักทุกคนครับผมจะใช้ความรักทุกคนนี้เป็นเสน่ห์ของตัวผมครับ
เลยครับผม
ครับได้ยินผมไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินครับที่บอกว่าเล่นดนตรีเนี่ยเล่นมานานยังครับเนี่ย
ก็ประมาณ20 ปีครับ
เริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มต้นตอนแรกฝึกกีตาร์ตอน14เพราะว่าตอนนั้นไม่มีคาราโอเกะที่บ้านครับอยากเล่นกีตาร์เป็นเพื่อจะมีดนตรีให้ตัวเองครับ
อยากจะร้องเพลงแต่ไม่มีดนตรีฝึกเองเลยไม่ง้อใคร
ครับ ไม่ง้อใครครับ
ไม่ง้อใครดีครับผม คุณผู้ชมก็ติดตามชมนะครับนะว่าฝีมือเขาจะเป็นยังไงบ้างในวันเสาร์นะครับ
ครับ
5 โมงเย็นนะฮะอย่าลืมนะครับมาชมรายการมาลัยไฟเตอร์เสาร์ 5 โมงเย็น